ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อยากบอกท่านผู้ชม ว่านะคะเมื่อกี้นะคะรถของนางลำนะคะที่อยู่ดีๆนะคะรถก็ร้องนะคะ ทะเบียนรถ105720 105720นะคะ เดี๋ยวยังไงเจ๊ตังจะไปถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้ เปิดปากถ้ำนะคะไปท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะป้าดคนหลายหลายค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขโชคลาภต่างๆ แผงลอตเตอรี่อ่ะโชคลาภผู้ใดมาแล้วก็เลือก โอเคค่ะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเนาะตอนเช้าที่วัดกุดแห่ คนก็มาขายของหลายๆค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้านะคะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะเนาะ บรรยากาศนะคะท่านผู้ชม อันนี้โรงทานเพิ่นว่า มีหยังเนาะค่ะ
พระเจ้าว่าให้ส่องมึงตัวเลขก็ในดวงตาว่าซั่น
ฮะ เอา ว่าจะได้เกาะ
ส่องมึงตัวเลขก็จะเป็นตัวเลขก็ในดวง
มีคนเห็นหรือบ่
พระเจ้ามีเรื่องมาเบิ่งเรื่อยอยู่พระเจ้าพระเจ้าเห็นเป็นตัวเลขตัวนั้นตัวนี้
เขาเจ้าเห็นบ่ค่ะ อ๋อแสดงว่าเคยมีโชคจากมองตาเพิ่นเห็นบ่
ครับบางคนก็จังซี่ล่ะ
โอ
ก็ผมก็มาเบิ่งแล้วมันแค่เบิ่งตรงใดผมเบิ่งบ่เป็นเรื่อง
้ บ่ นี่ใส่มองได้เกาะ
อันนี้ดวงตา
เอาติ
มันเป็นลูกแก้วส่องเข้าไปข้างใน
เอาเจ้าซองเห็นบ่โอ้ยขอเด้อ เขาเอิ้น
บางคนก็ว่าเห็นเป็นเลข 3 38หรือ36นะ
ฮะ บ่เจ้าเห็นเป็นตัวใดบ่เนี่ยขออนุญาตถ่ายได้อยู่ได้อเนาะ
ถ้าได้
ค่ะเอาท่านผู้ชมซองเบิ่ง โอ้พอเห็นในขันซองโดยกล่องมันต้องซองโดยตาเนาะ
ต้องไปตา
เบิ่งโอ้แสดงว่ามีคนมีโชคจากตรงนี้เห็นบ่นี่
ครับบางคนมันบอกให้
แสดงว่าเขาเจ้ามาวัดบางเทื่อเขาเจ้าก็มาซองหมองนี่เห็นบ่
มาซองมาเบิ่งหันเบิ่งนี่
อ๋อ
ต้นไม้เนี่ย
แม่นบ่เอาส่วนมากเขาเจ้าได้โชคเขาเจ้าได้จากไส
พระเจ้าไปวันนี้ พระเจ้าบอกว่ามีแล้ววันนี้พระเจ้าก็สิล่อเลขของอาจารย์มันตรงกันพระเจ้าก็สิไปคุ้มสินะ
อ๋อ
พระเจ้าก็ไปซื้อก้อน
อ๋อหมายความว่าคันว่ามันตรงกับเอาคือของเพิ่นแต่ว่าของเพิ่นเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ ต้องเป็นหลัก
เนาะ แต่ว่าขันมากอะหาโชคน้ำต้นไม้น้ำยาเนาะ
ต้นไม้น้ำยา
กับอันนี้เอิญเพิ่นว่าจะได้นี่
อันนี้เพิ่นว่าอย่างไหนเนาะ อาจารย์เพิ่นยังจำไม่จำบ่ได้จ้ะ
บ่ มันต้องมีซื้อเด้
ไม่ซื้อ
เนาะ
ไม่ซื้อ
อ๋อแต่ว่าหมองนี่บ่เจ้าเห็นตัวใดเมื่อกี้ ฮะ
ซองมันเป็นเด็ก
แต่ว่าไปเลี้ยวไปก็คือเห็นเป็นล่างๆจักหน่อยอยู่เด้ จะว่าบ่
ตัวเลข คนว่า 38คนก็ว่า38แต่ว่าผมมองมันเป็นเลข3นี่แต่ว่าเป็น3เนี่ย
ฮะ ฮะ 38บ่
ตัวนั้นจะเป็นเลข8
เอาเบิ่ง เห็นตัวใด
แต่ว่าตัวน้อยๆนี่เรียงลงมานี่ คือ184นี่
38 184
184
เอาบ่ มาเบิ่งซองเบิ่งกันแล้วสินะ
มาช่วงบางนี่
<laughs> เพิ่นว่า
เห็นตัวใดค่ะ
ก็จะว่าอยู่ในดวงตาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ยในดวงตาเพิ่นน่ะ
ช่วงบาง
โอ้ยขอซองหน่อยเด้อค่ะ
เพิ่นให้เจ้านะ เห็นมา
ต้อง
เพิ่นให้เบิ่งโอ้ยให้กับเพิ่นก็สิบอกเพิ่นท่านฮอดมือเพิ่น
แต่
อ๋อเนาะ
ด้านพี่บ่มี
อืม
แต่ด้านบน
ฮอดมือเพิ่นเพิ่นก็สิบอกเบิดแหละแม่มันก็บ่ทันฮอดมือเพิ่นดอก
อ้าว อ้าวอ้าวเห็นอยู่เด้นี่นั่นน่ะเดี๋ยว
หืม
เห็นอยู่ในกล่องไหม
ตรงกลมดู
เห็นบ่อยู่ในกล่องหะนะ อ้าวอยากคือ82แม่นบ่น้อบานนี่
เพิ่นว่าตัวใด
ผู้หนึ่งว่า 38คอยเห็น82ไม่เห็นเลข8ชัดๆไหมนี่นั่นเนี่ยนะ เห็นอยู่นั่นเห็นเจ้าเห็นบ่นั่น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 นี่ไหมนี่ไหม
มันก็เห็นจักว่าแม่นตัวใดแล้วมันก็เบิ่งบ่ออก
นี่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  นี่นั้นแต่ว่าเลข8ชัดน่ะนะบางคนว่า38เอาจากเมียนความเขาได้นี่นะ
อยู่ในหน่วยต่างอยู่ขอบ
นั่นอยู่ในหน่วยตานี่ไหม
โอ้ยบ่จะปิดจะบังเนาะคันเพิ่นสิให้ก็ได้มาฮอดมาถึงเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ นี่แม่น้องขอฮอดมือฮอดเว้นแล้วก็สิเคลียร์หนึ่งเด้อ
เพราะว่าเขาเห็นชัดๆเลข8มาเลยงานนี่
อืม
จะเห็นบ่นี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 ่เห็นบ่นี่นี่นี่
บ่ ก็จะว่าแม่นหยัง
โอ้ย
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เห็นบ่
แล้วเออ อ๋อ
โอ้ยขอเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อค่ะเด้
เห็นมันก็บ่รู้นะว่าเลขตัวใดเนาะ
อ ใช่บ่ใช่ก็ขอเบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อ
อืม
เนาะ
อืม
จะว่าคือเลข 8บ่
มันสิถูกเบิ่งก็สิบุญวาสนา
ฮะนะ
คือเลขห้าแต่ข่อยว่านี่
เลข5ก็แม่นบ่
ข่อยเลยคิดว่าเป็นคือจังซี่
โอ้
เจ้าคิดบ่
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
เจ้าเห็นตัวเดียวเด้น่ะ
คอยกันล่างๆอยู่
อืมที่
แต่ว่าเลข8น่ะเขาเห็นชัดไหม
ว่าชัดแต่บ่ว่าเพิ่นดอกว่าตัวใดแท้น่ะก็บ่ได้ประมาณว่าตัวนั้นตัวนี้เพิ่นดอก
ค่ะ เนาะ
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าว่าคนมีโชคลาภจากหมองนี่นะเขาก็เลยเอาซองเธอแรกได้นี่
อืมอืม อืมไป
ฮะ
ทางคนนี่เบิ่งดู
จักแล้วเพิ่นว่ามีข้างเดียวบ่มีข้างคุณบ่มี
เอ้าเพิ่นก็มีสองตาเพิ่นก็สิชูตาตัวเนาะเจ้าก็สร้างหาเว้า
เอาไปซองไปซองน้ำกัน แม่นความ
คนมีตาสองข้างเนาะ
เอาคุณยายไปซองขาง
เออ เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้แม่นความเจ้าแม่นความเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เตือนสติหนู
เออมันก็มีหยัง
เขาเห็นอยู่ข้างนี้
เนาะ
แต่ว่าทางนี้เพิ่นก็ใจคนละสี
เดี๋ยวเมื่อกี้รถห้องเนี่ยหนูสิบอกให้ฟัง
รถไฟล่ะ
รถนั่งล่ำขนมาอยู่ดีๆกับห้องรถขนาดว่าต่ำกว่า20-30 ปีรถสมัยเก่าสองแถวอันไหม
เบอร์ใดล่ะ
ถ้าปกตินั่นถ้าเป็นรถไอ้
ทะเบียน
รุ่นใหม่เนี่ยมันสิห้องเองได้เนาะ
อืม
แต่ว่ารถรุ่นนั้นอันก็สงสัยยังมันห้องได้ไง
ทะเบียนนี่ล่ะ
ห้องแบบคล้ายๆคน
10อีหยังก็เดี๋ยว หนูจดไว้อยู่
มันกันแน่เด
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสองศูนย์ไหมอยู่ดีๆก็ฮ้องดังเลยเด้
้
เลขหยังคือสิหลายแต่
เอากันเลขทะเบียนรถอันหกล้อมันก็สิหลายโตตัวเนาะ
เลข โอ้หกล้อ หกล้อ
หกล้อหน่อยเห็นไหม
จ้าจ้า
เป็นรถสองแถวไหม
105720
ค่ะ
ค่ะ คนนางรำมาห้องบักดัง
มันตะเกามันหลุดตะเกามันก็ต้องหลายตรงสิเลย
อายุดีๆรถรุ่นนี้ก็เห็นห้องเด้
เพิ่นว่าถ้ามาจั่งซี่ขันรถห้องมันก็ดีคือกัน
แสดงว่าเพิ่นอาจสิ ห้องบอกก็เป็นได้
เดเลขแล้ว
กันในระยะตัวใดแม่นบ่น่ะ
ฮะ
เลขรถอัน
ก็คือนี่มันก็แม่นบ่ล่ะนี่มันก็หลายตัว
อาจจะ
ของเพิ่นน่ะ
ฮะ
รถลงบ่เลขอัน
อ๋อเลขรถเพิ่นนั่นบ่
โอ้ รถตู้ลง
แม่นพอจำบ่นี่แม่นอยู่เนาะ
อ๋อ91 91 95
จำ
ทั้งนี้มันสู่แสงแดดมันได้โอ้เป็น
อ่ะเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งก่อนให้ผู้ใหญ่เบิ่งก่อน
โอ้
นำลอง
กันหลังๆคือเก่าเหลียวเข้าไปนี้ห่างปากก็ในโทรศัพท์
ตัวใด เอาเบิ่งก่อนตัวใด
โอ้จะให้คอยว่าตัวใดตัวกับหลังเพิ่นสิบ่บอกเฮาเฮาก็ว่าบ่ถูก
ก็ตามสายตาเขาเห็นนั่นล่ะค่ะ
ตัวใด ก็ว่าบ่ถูก
เห็นบ่
ทั้งนั้นมันทั้งนี้มันสู่แสงแดดมันก็เลยใสให้มันเขียว
เจ้าแม่น ซื้อวางไหน
ชื่อว่าจังไดเนาะ
แอดมินน่ะ
แอดมิน
อันนั้นอันหยัง
เคยเห็นบ่
เคยประจำเด้
บอกรถเป็นหยัง
เนี่ย เคยประจำคือ
ลืมซื้อ
ข้อยก็เที่ยวดีคือกัน
ที่จำบ่ได้
จำไม่ได้เนาะปิดหน้าปิดตาสวัสดีค่ะ
หวัดดีเด้อค่ะหวัดดีเด้อค่ะ โควิดเนาะ
ค่อยมันเป็นคน
ปิดหน้า
โควิด
เที่ยว
ปิดตา
ก็ต้อง
ดีมันพ้อกันแม่น
มันก็จำไม่ได้เด้อเนาะ
ปิดได้โควิดเนาะ
เฮ็ดนั่นล่ะ
เป็นหยังข่อยว่า
นี่ก็คนหลายเนาะ
บ่
เกียบบ่
บ่แมนค่ะ
โอเค
บอกมาโลดนะ
เจตังคนผู้ไทยค่ะ
เอ อ
หูจักเหมือนแหละจุ๋มเมืองนี่
เนาะ
ข่อย
น่ะว่า
ขอบคุณค่
จำเสียงได้ก็สิ
ตาบอก
ะ
ลืมซื้
ซื้อจ้ามันหลายคน
อจำเสียงได้อยู่
โอ้ย อันใกล้ๆก็บ่
คนผู้ไทย
เอาบัดในอัน
เห็นหันไกล
ตัวเจ้าคือคุณยายอ้วนคักแน่แท้
แน่เจ้ากระท่วงคือเมื่อวานนี่อันแฟนคลับอยู่อันขอนแก่นว่า
นี่ล่ะก็ข่อยสิว่าสงสัยนะ
ตัวจริงเจ้าคือโอ้ตัวในกล้องเจ้าคืออ้วนแท้ว่าสั่น
มันก็อยู่ในกล้องเนาะ
นี่ล่ะก็สิว่าสงสัยเกียรติ
มัน
อันนี้
ต่างบ่แม่นผู้น้อยปานนี้นานี่
ก็อยู่ในกล้อง มันก็ ธรรมดาจักสิออกแบบใด
บานเป้อเลย
หวานนี่ลีเดี๋ยวนี้ก็หวานนี่อยู่ว่าน้ำหนักขึ้น6 กิโล
บ่บานดอก บ่บานก็สิบ่กล้าท่วงนี่ว่าบ่แม่น
น้ำหนักขึ้น6 กิโล
ขึ้นก็บ่อ้วนดอก
อยู่แล้ว
ขึ้นสิอ้วนอย่างซ้ำนี่
อุ้ยลูกหลาเห็นตัวใดลูก ฮะ
ไม่เห็นเลขเลยจ้ะ
โอ้อีหล่า
บ่เห็นเลขเลยบ่ โอ้ยอีหลาคือว่าเห็นเบิ่งให้แม่เบิ่งในลูก เบิ่งแม่เบิ่งก็เด้
เบิ่งในโทรศัพท์ดูบัดนี้ทั้งในก็ตาเจียว
อ
มัน
ดีละตาเพิ่นสองหน่วยเพิ่นสิไปเอียงทางเดียว
ทำไมไม่มีเลย
ทางนี้มันบ่สัตว์คือทางคุณแหม่
เนาะ อันนี้มันสู่แสง
จะได้น้องเห็นบ่น้อบาทเนี่ย บ่เห็นเนาะข้างนี่
โกหกไหม
ฮะอะไรลูก
ฮะ
อะไรลูก
หนูไม่รู้หีนูเห็นนิดนึงอ่ะ
ดูดๆ
ฮะหนูเห็นเลขอะไรคะ
เลขหนึ่งกับ
หนูตรงไหนชี้ให้ดูหน่อย
ตรงนี้
หนูเห็นเลขอะไรคะ
หนูเห็นเลข หนึ่งแล้วกับห้า
เลขอะไรนะคะ
ไม่รู้
อะไรนะ1 กับ 5เหรอเมื่อกี้หนูพูดอ่ะ
ใช่ใช่
ที่แรกหนูว่าไม่เห็นนะ แล้วทีนี้หนูเห็นเหรออยู่ดีๆอ่ะหนูเห็นเหรอ
ก็หนูเห็นทางเนี้ย
ตรงไหนอะคะ
ทางเนี้ย
ฮะตรงไหนชี้หน่อย
ทางเนี้ย
อ๋อมุมนี้เหรอนี่เหรอ
ใช่
โอ้ยหนึ่งหาพี่น้องข่อยอะหนึ่งหากับหนึ่งหาเนาะ
หนูถ่ายลูกแก้ว
ฮะ
หนูถ่ายลูกแก้วสีเหลืองทางนั้นมาแล้ว
ทางไหนล่ะ
ทางนั้นน่ะ
มีเลขไหมทางโน้นอ่ะ
ประมาณนี้
อ๋อแต่มีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ชอบตรงไหนลูก
ชอบสีเหลืองกับสีนี้
อ๋อโอเคอ่ะ
นี่สีอะไรนะ
15ใช่ไหมคะหนูเห็น15ใช่ไหม ตัวเลขเล็กน้อยเห็น15ค่ะท่านผู้ชม โซกันโซกันเห็นตัวเลขเป็น15นะคะ โอ้ยบรรยากาศเนาะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบหนึ่ง ลงท่านค่ะ คนเลี้ยงเอาอาหารนี่ยังนี่ อันนี้อะไรข้าวปุ้นบ่ อ๋อข้าวปุ้นข้าวปุ้น นี่เพิ่นลงท่านเพิ่นเอาข้าวปุ้นมาเฮ็ดลงท่านค่ะท่านผู้ชม นี่โรงทานขนมจีนนะคะ เอาขนมจีนมาเฮ็ดโรงทานค่ะ
เนี่ยเราทำ
หาหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นแนวทางไว้นะคะ1551คนกะหลายคือเก่า บรรยากาศค่ะบรรยากาศ เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดพิธีค่ะตอนนี้รออยู่ค่ะเพิ่นยังฉันอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยสิไปถามเบิ่งอันนางรำเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นนั่น มาแต่ไสเนาะค่ะเนาะ อันให้ถามนะค่ะ อันเมื่อกี้นั่งรถทะเบียนคันอีหยังก็มา
ยายพ่อน
107520บ่ แม่นคันมาเจ้าบ่คันไหน
บ่ อันของเฮา
สองแถวไหม
ของเฮานาง1952บ่แม่นบ่
เอาบ่ คันไหนโอ้คันสงสัยคันสีเขียวว่ามันห้องดังไหมเมื่อกี้
บ่
อยู่ดีๆก็ห้องนะ
ของเฮาบ่มีสีเขียว
ของรถนางรำ
ของเฮาบ่มีสีเขียว
รถคันใดก็ห้องวะค่ะโอ้นี่นะ105720ไหม
บ่มีบ่แม่นสามคันบ่แม่น
แสดงว่ารถ เนาะ แต่เห็นนางรำลงน้ำเมื่อกี้ก็เลยถามเบิ่งไหมค่ะอาจจะเป็นโชคก็ได้ปะ
จ้ามันสี
ฮะ
เหลืองซุมนั้นที่นี่
โอ้ยันแมนอยู่ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าอยู่นี่เห็นอยู่ เพิ่นยังไม่ทันได้เฮ็ดพิธีนะคะเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ โอ
เฮามางาน
้
ช่องใหม่คือกัน
พิธีเพิ่นผ้านุ่งขาวห่มขาวเฮาก็
โอ้ค่ะ
ให้เกียรติเพิ่นเฮาก็นุ่งมาน้ำเพิ่นล่ะจ้ะ
แต่งตัว แต่งตัวถูกต้องเนาะค่ะเนาะ
จ้าเพราะว่า เพิ่นเพราะว่าไอ้พิธีนี่เพิ่นก็เฮ็ดไอ้เปิดปากถ้ำเปิดปากถ้ำแล้วเพิ่นก็สิเสริม
ค่ะ ค่ะ
ดวงเสริมบารมีให้ปู่พิบูลเฮา
ค่ะ
จ้านั่นล่ะ
อยู่ทางไหนเนาะค่ะ
อันนี้ช่องเบิกทรัพย์หน้าขี้จ้ะอยู่ทางอุดรเฮานี่ล่ะ
อ๋อขันน้ำมนต์บอกเขาทุกวัน
หนูก็นี่แหละสาเหตุหนึ่งหนูถึงเปิดช่องแล้วนะเพิ่นบ่แพงเด้แต่ว่า
เอาบ่ เอาเว้าให้ฟังเอาเว้าให้แน่นี่เว้าให้น้ำแน่
อยู่ในคลิปก็มีเด้เจ๊
บ่เลยแล้วนี่สิแล้วลงคลิปให้ได้นี่
เออถาม
อยู่ขันน้ำมนต์อยู่บ้านใด
อยู่อำเภอห้วยเม็ก
ห้วยเม็ก
แม่น
ไม่ได้ไกลกันได้เนาะ
บ่ไกลบ่ไกล
เออห้วยเม็ก
เพิ่นก็สิเฮ็ดวัน ศีลใหญ่น่ะแหมศีลใหญ่ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดศีลใหญ่แล้วเพิ่นก็
วันศีลใหญ่ เฮ็ดทุกศีลใหญ่แม่นบ่
ทุกศีลใหญ่แล้วเพิ่นก็
เขามาจากงวดแล้ว
เข้าแทบทุกงวดแต่ว่าตะกี้หนูบ่ได้เปิดช่องเฮ็ดข้าวแหมหนูหัวแต่เปิดช่อง
ฮะ งวดหนึ่งหากับเขา
งวดว่าผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แต่คนเบิ่งเป็นน่ะแหม
ค่ะ
เข้าทั้ง79เข้าทั้ง307แต่ว่างวดนี้ รู้สึกว่ามันจะมีมันเบิ่งได้หลายมุมมุมหนึ่งก็เป็น 15
งวดนี้ตัวใด
วันนี้เห็น15ไม่เลข1ไม่เลข5ไม่เลข2นะที่เน้นๆนะ
มีหนึ่งมีหามีสอง
อยู่ในขัน
สิตรงกับเลขห้องว่าหันก็ไง
มี1มี5มี2
ยังเลขห้องนี่เห็นว่านี่
อ๋อพี่
อยู่ดีๆรถนั่งล่ำเขาถามหานั่งล่ำเขานั่งรถคันนี้แล้วมา105720นี่ไหม
อ๋อ อ่าเลข
ของเจ้าเลขใด
ฮะ
มีเลขยังเนี่ย
อยู่ในขันถ้าจำบ่ผิดนะหนูเห็น
ขันน้ำมนต์นั่นบ่
จ้า บ่มันขันดอกเป็นอ่างน้ำมนต์มีเลข1มีเลข5มีเลข2
มีหนึ่งมีหามีสอง
ประมาณนี้แหละถ้าหนูจำบ่ผิดที่มันเน้นๆน่ะอีกด้านหนึ่งเบิ่งกับกลับหัวมันก็สิเป็นคือเลขเก้า ที่ว่ามันก็บ่ทอเลข1เลข5เลข2เลย
อ๋อเด่นชัดขึ้น 152 152ใช่ไหม
เด่นชัด แม่นคือ
อ่ท่านผู้ชม
152 เบิ่งข้างหนึ่งมันก็คือเลข0อยู่อีกมุมหนึ่งก็สิเป็น
ค่ะ
คือ150
ค่ะ
คือ152ประมาณนี้แหละ
ตมีอันอยู่นี่มีอยู่อ่ะ นั่นนะ อันเมื่อกี้นะ มันมีเลขหนึ่งเลขหาเลขสองคือกันเพราะว่า
คือกันเบิด
อยู่ดีๆเลขรถคันเนี่ยมันอายุมันหลายเห็นไหม อายุมันหลายมันคือสิเอ็นห้องได้เห็นไหม
อันบางหันนั่น
ฮะ
มาเขาล่างพระเขาบอกเพิ่นถือทุกงวดเพิ่นว่าแต่ว่าเน้นตารางงวดนี้เพิ่นก็ให้สามตัวเด้ ไอ้ตังเบิ่งบ่ทันเนาะ
ว่าดังๆว่าดังๆว่าดังๆอ่ะฮะ
เพิ่นให้สามตัวเด้งวดนี้สามหางมันมี15
ว่า
1 15 16
15 16
กับ14
15 16 14
เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
อ๋อถามคนที่เอ็น
เอออยู่หั่นล่ะเพิ่นมาถ้าฟังวิธีมาเบิ่งวิธีบวงสรวงแล้วเพิ่นเลยเว้าให้ฟัง
อยู่หันมันบ่ บ่แม่นเขาเจ้านั่งอยู่มุมนั่นพูนอ้วนน่ะบ่พูนอ้วนน่ะบ่
เออตอนหนูไปเฮ็ดข่าว กับอันพี่อัน
อ่า
เฮงกับพอเฮฮาน่ะตอนหนูเฮ็ด้ข่าวอย่างเพิ่นให้สัมภาษณ์
โอ
เพิ่นว่าเขา
ให้สาม
สามหาง
หาง
สามคู่แต่ว่าเพิ่นว่าส่วนมากเลขเขาเจ้าบ่ได้กลับเน้นล่าง
หนึ่งแสดงว่าหนึ่งมา
เพิ่นว่าเน้นล่างงวดว่าหันกับเขาเพิ่นเวลาเพิ่นก็ถือกนำถือกนำซุงวดทั้งบ่ถือกหลายแต่ว่าเป็นลางเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อ่า สามหางตัวใดแน่ก็
14 15 16
14 15 16โอ้อ้าวคืออยู่เด้ มักนำอยู่
อันนู้นก็ว่ากับเขากับคันน้ำมนต์
เออค่ะเขาก็คันน้ำมนต์เจ้าวันนี้เขากับอันรถห้องเมื่อกี้อยากเสื้ออยู่ได้รถห้องค่ะมันมักห้องจังซี่มันมัก
อาบน้ำมนต์ หนูไปอัน
สิออกกันนะ
รถห้องยังคือเลขหลายโตแท้
เอาก็เล็กรถอันนั้นมันเป็นรถหกล้อละมั้งมันก็รถหกล้อหน่อยแต่สมัยแตะกอนเห็นไหม
อ๋อ
มันบ่แม่นรถ จังซี่
อืม
นะมันก็เลยเป็นรถสมัยเก่าแต่รถนั้นบ่ต่ำกว่า30 ปี ถ้ารถสมัยเก่าอยู่ดีๆมันสิบ่ห้องก็เลยสงสัยว่าเพราะว่าเขาเจ้าเอานางรำอันบวงสรวงนี่ได้มา
เออเอา
อันที่ให้เบิ่งอ่ะ110เมื่อกี้เนี่ยก็เลยเอาจดไว้ไง105720นี่แต่ว่ากับเขาก็เลขของเจ้าอยู่
อืม
มันมีเลขหนึ่งเลขหาเลขสองเนาะ มันบอกของเจ้าอ่ะเออ แล้วก็อันนี้มันมี14 15 16อันที่เจ้าเว้า
เพิ่นให้สามหาง
อาจจะมีส่วนเดียวเมื่อกี้เด็กน้อยเห็น15อีกนะ
เห็นอีกเด้
เด็กเด็กเห็น15อยู่ในตาของจระเข้นั่น
มื้อนั้น <coughs> หนูไปอันเสี่ยงซุ่มซี่ขออยู่ดอนปู่ตาบ่เป็นดอนปู่ตาบ้านอันนี้เด้บ่ดอนปู่ตาอยู่บ้านเพิ่นก็ให้15ตัวเดียว
อืม อือฮึ ค่ะ
แต่ตอนหนูลงคลิปแต่เลขออกใหม่ๆพุ่นเด้อแต่ต่องวดพุ่นนะเพิ่นให้15ตัวเดียว
โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขนะน่าจะเลขหนึ่งน่าจะมานะคะ เลขหนึ่งน่าจะมา อะไรนะ เด็กเห็น15แล้วก็ ช่องโชคลาภนี่ค่ะก็ให้ไป14 15 16นะคะ แล้วก็ตัวเลขของ นางรำนะคะ ก็มีเลขหนึ่งเลขห้า ก็มีเลขหนึ่งเลขห้าด้วยนะคะอ่ะยังไงท่านผู้ชมก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับใครเข้ามาติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ